สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับการการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ในเดือนกันยายนทั้งเดือน หนึ่งถึงสามสิบ กันยายน แล้วก็บวกตุลาคมไป ห้า วันนะครับ วันที่ ห้า ตุลาคมไปวัน deadline ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์และให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังในราศีพฤษภนะครับ ซึ่งในทางโหราศาสตร์จะเรียกว่าพักองศา คือต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนครับว่า ดาวรายปีขึ้นไปเนี่ยจะมีการถอยหลังสองรูปแบบ ดาวรายปีจะมีดาวพฤหัสบดีหนึ่งปี ดาวราหูเนี่ยปีครึ่ง แต่มีดวงเดียวที่ไม่ถอยหลังในรายปีก็คือดาวราหูนะครับ ราหูเดินปกติไม่มีการถอยหลังนะครับ ต่อไปเป็นดาวเสาร์สองปีครึ่งอันนี้ถอยหลังนะครับ แล้วก็มฤตยูเจ็ดปีก็มีการถอยหลัง ดังนั้นสรุปรวมถอยหลังมีอยู่สามดวงคือเสาร์มฤตยูและพฤหัสนะครับ จะมีการถอยหลังสองรูปแบบ รูปแบบเรียกว่าพัก รูปแบบแรกเรียกว่าพักองศา พักองศาคืออะไร พักองศาคือหนึ่งราศีเนี่ยที่ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่เนี่ยขณะเนี่ยที่ราศีพฤษภเนาะ อยู่ที่คืออย่างนี้มันมีสามสิบองศาหนึ่งราศีมีสามสิบองศาเท่ากันหมด ดาวพฤหัสบดีโคจรไปเรื่อยๆไปทางราศีมิถุน เพราะว่าเมษาพฤษภามิถุนาเนาะมันเลยไปทางนี้นะครับ ไปเรื่อยๆปุ๊บแล้วอยู่ดีถอยหลังกลับมาคำว่าถอยหลังตัวนี้เรียกว่าพักองศา แต่มันจะมีถอยข้ามราศีอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเราอธิบาย คืออย่างนี้ครับ การถอยหลังตรงนี้มันไม่มีอยู่จริง มันเป็นการแค่อนุมาน เป็นการแค่ เเชิงเปรียบเทียบเปรียบเปรยในทางคณิตศาสตร์และก็ ฟิสิกส์นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันมันเป็นอะไรที่ เป็นมุมมองนะครับ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่ามันเป็นมุมมองเชิงมุมสัมพันธ์ในทางคณิตศาสตร์แล้วก็ฟิสิกส์นะครับ คือพูดง่ายๆว่าเอาง่ายๆนะ เราอะ อยู่ใน การแข่งขันกีฬากีฬานะครับ แข่งขันกีฬาชนิดกีฬาก็คือวิ่ง เรายืนอยู่ตรงกลางสนาม สมมติเราเป็นตากล้องนะครับ เราจะได้รู้ว่าโอเค เราเป็นตากล้อง เราอยู่ตรงกลางสนามนะ ไม่ใช่อยู่ข้างนอกนะครับ อยู่กลางสนาม แล้วเรามอง มองเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนกับถ่ายเนาะ ถ่ายไอ้ลู่วิ่งเนี่ยครับ มันจะมีลู่วิ่งข้างใน แล้วก็ออกไปข้างนอกใช่ไหมครับ ข้างในหมายถึงติดตัวเราอะ คือคนแรกที่ติดตัวเราอะนั่นแหละก็คือลู่วิ่งข้างใน แล้วก็ถัดออกไปจนถึงลู่วิ่งข้างนอกถูกไหมครับ แล้วเราดูด้วยตาเนื้อครับ ข้างนอกมองมาก็เหมือนกันน่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่าข้างนอกดูมันจะกว้างกว่าข้างในเนาะ ดูมันไกลกว่าข้างในเนาะ ดูเสียเปรียบกว่าข้างในเนาะ จริงไหม คือคุณเคยสังเกตไหม ตอนเด็กๆอ่ะ ตอนที่ยังไม่ดูยังไม่รู้จักโหราศาสตร์นะครับ ผมก็ยังมองว่าทำไมคนข้างนอกเสียเปรียบอ่ะ คนข้างในได้เปรียบอ่ะ คือวิ่งแป๊บเดียวมันก็ครบรอบแล้วปะ แต่ไอ้คนข้างนอกอ่ะวิ่งแทบตายไงก็ไม่ไม่ครบรอบอ่ะ คือครบรอบช้า แล้วมักใครอยู่ขอบขอบจะไม่ชนะกันด้วย มันดูเหมือน อืมยังไงไม่รู้อะเนาะแต่ว่ามันดูแบบนั้นอะ แต่ปรากฏว่าตามจริงมันเท่ากันเพราะว่าการแข่งขันกีฬามันต้องมีความยุติธรรมความไม่ยุติธรรม เอาแล้วใครอยากอยู่ลู่วิ่งข้างนอกล่ะถูกปะเออใครอยู่ข้างนอกก็ต้องแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิถ้างั้นน่ะ ดังนั้นเนี่ย ไม่มีใครอยากอยู่แล้วคนที่ชนะมักจะอยู่ตรงกลางๆไม่ได้อยู่ขอบนะครับเออทั้งสองเลย สังเกตดูนะคนที่ชนะมักจะอยู่ตรงกลางๆครับไม่ได้อยู่ขอบดังนั้นเนี่ยมันก็คือไม่จริงเสมอไปเรามันเป็นการหลอกตานะครับเนี่ยโหราศาสตร์ก็เหมือนกันดวงดาวที่มันหมุนรอบ เรายืนอยู่บนโลกถูกไหมครับแล้วดาวทุกดวงโคจรรอบตัวเราแม้กระทั่งดวงอาทิตย์ยังต้องโคจรรอบโลกนะครับเพราะเราสังเกตการอยู่บนโลกจะหมายว่าเรายืนสังเกตการอยู่ดาวดวงไหนดาวอื่นๆจะโคจรรอบตัวเราทั้งหมดแม้กระทั่งดวงอาทิตย์ก็ต้องโคจรรอบตัวเราเข้าใจไหมครับเพราะเราอ่ะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาตัวเราอ่ะเออดังนั้นเนี่ยมันก็จะมองเห็นทั้งหมดเข้าใจหรือยังนี่คือจุดพิเศษของตัวจุดสังเกตการนะครับทีนี้เมื่อเรามองออกไปอ่ะมันจะมีการทดรอบ คำว่าทดรอบหมายความว่าสายตาเราหลอกอ่ะว่าไอ้ดาวดวงนี้มันไปไวมากๆเลยนะอย่างดาวพุธเนี่ยโคจรไวมากหนึ่งเดือนต่อหนึ่งราศีแต่ไอ้ดาวเสาร์มฤตยูเจ็ดปีอ่ะคิดดูเห็นไหมมันต่างกันมากแต่อันนี้คือความจริงเพราะว่าวงโคจรของเขาว่ามันกว้างจริงๆมันยาวจริงๆระยะทางมันไกลจริงๆอันนี้ก็คือความจริงแต่หมายความว่าการวิ่งในอัตราอ่ามันก็บอกว่าไม่เท่ากันหรอกพูดง่ายๆว่ามวลของดวงดาวมันไม่เท่ากันดังนั้นเนี่ยแต่เอาเป็นว่ามันต้องสมดุลถ้าไม่สมดุลมันก็คงพังทลายลงไปแล้วถูกไหมครับมันคงไม่อยู่ประมาณพันปีหมื่นปีมาถึงขนาดนี้หรอก จักรวาลเนี่ยดังนั้นเนี่ย มันอยู่เป็นล้านล้านปีก็ว่าได้แต่มันไม่ล่มลงไปก็แปลว่ามันต้องเสถียรและมันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรมีจุดสมดุลของมันน่ะถูกปะทุกดวงอ่ะมันเกิดบิ๊กแบงชนกันถูกปะแล้วมันก็แตกกระจายออกมาแล้วก็หมุนวนจนชนกันมั่วจนมันกลมอ่ะเออคิดดูว่าจากดาวที่มันถูกแตกเป็นเสี่ยงๆแต่มันรวมกันได้เป็นกลมๆได้คือเราไม่รู้หรอกว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างมันก็รู้กว่ามันจะรวมตัวกันได้แล้วกว่ามันจะขัดเกลาจนเป็นลูกกลมๆอะครับที่เราเห็นเห็นกันเป็นดวงดาวเป็นลูกกลมๆอะตามจริงมันไม่ได้กลมนะเออตามจริงมันเกิดบิ๊กแบงโลกเราก็ยังไม่กลมถูกป่ะมันก็มีเว้าๆแหว่งๆไปตามภูเขาแม่น้ำอ่ะเออนั่นแหละแต่เรามองไกลๆมันกลมนะเออนั่นแหละก็เพราะว่ามันหลอกตาอีกแล้วนะครับเห็นไหมทุกอย่างมันหลอกตาแล้วหมดเรามองไกลๆดวงดาวอ่ะมันก็เป็นแสงลิบหรี่มันก็ดูเหมือนจะกลมเนาะอะไรเงี้ยนั่นแหละเหมือนดวงจันทร์เนี่ยที่ว่ากลมแต่จริงมันไม่กลมนะครับเราไปสังเกตเหยียบเหยียบดวงจันทร์ดูก็รู้ว่ามันไม่กลมนะครับแต่เรามองไกลๆมันกลมดิกเลยนั่นแหละประมาณนั้นมันหลอกตาไงเห็นไหมเนี่ยคือการหลอกตาทั้งหมดมันคือการอนุมานไม่ใช่ความจริงดังนั้นเนี่ย มันก็เลยเกิดคำว่าพักองศาเกิดขึ้นนะครับแต่มันมีผลกับการพยากรณ์และชีวิตมนุษย์เราจึงต้องเอามาพูดไงไม่งั้นเราไม่พูดหรอกหลักฟิสิกส์ก็ฟิสิกส์ไปสิหลักคณิตศาสตร์ก็คณิตศาสตร์สิเกี่ยวอะไรกับชีวิตมนุษย์ถูกปะเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจมันก็ได้แต่เราต้องสนใจเพราะมันเกี่ยวพันกับชีวิตมนุษย์และมันมาสัมพันธ์กับการใช้ชีวิตของมนุษย์ด้วย โหราศาสตร์จึงต้องเอาเข้ามาเกี่ยวข้องและมีการพักด้วย เออพักมันมันมันบ่งบอกถึงอะไรได้อะ การรอคอยการช้าการ ยืด โลกเลื่อนนะครับเลื่อนไปเลื่อนไปมันยังไม่ถึงเวลามันยังไม่ใช่มันยังไม่ได้ บอกว่าได้นะแต่มันไม่ได้หรอกเพราะดาวพักนะครับถ้าดาวพักมันคือรอครับคุณอย่าคิดว่าคุณจะได้นะครับ เข้าใจหรือยังดังนั้นเนี่ยมันเกี่ยวพันกับชีวิตมนุษย์มันก็เลยต้องเอามาคำนวณเนี่ยว่ามันเกิดการถอยหลังอ่ะเนี่ยมันจึงต้องไปบวกผนวกวิชานี้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์แล้วก็ฟิสิกส์โดยตรงด้วยนะครับเพราะมันมีเชิงมุมสัมพันธ์คือคนไทยอย่าเก่งมันคือเราอะมามาพัฒนาในเรื่องของมุมสัมพันธ์ตรงนี้ที่เกี่ยวข้องกับวิชาคณิตศาสตร์เออทางที่ผมก็ไม่เก่งเลขคณิตเลยนะแต่ว่าเราคือตรงนี้มันง่ายบอกเลย อย่างจะเกิดสุริยคราสจันทคราสดูง่ายมากในโหราศาสตร์เนี่ย แต่ต้องดูในการแบบตั้งดวงด้วยนะเพราะว่าวันเวลาเราจะไม่รู้ถ้าเรารู้วันเวลาแล้วก็ตั้งดวงขึ้นมาเราจะรู้เราจะอ่านออกดูง่ายแต่ดาราศาสตร์เนี่ยคำนวณยากมากเลยกว่าจะเกิดวันไหนวันไหนก็ไม่รู้ไม่รู้วิธีการคำนวณของเขาจะอาจจะต้องใช้แบบระบบดิจิตอลนะครับแต่ของเราอะดูด้วยชาร์ตตรงนี้เราก็รู้นะครับว่าเนี่ยอย่างเช่น อาทิตย์เดือนราศีกันเดือนกันยายนต้องเกิดสุหมายถึงว่ากันยาถึงตุลาคมหมายถึงกลางเดือนกันยาถึงกลางเดือนตุลาคมเนี่ยจะเกิดสุริยคราสแน่นอนนะครับก็คือวันที่สองตุลานะครับ สองสาม ตุลาเพราะว่ามันประมาณ เที่ยงคืนไปแล้วมันก็เลยเป็น สามตุลาได้นะครับก็เลยเล็งกันกระดาวราหูแล้วจะรู้เลยว่าเกิดสุริยคราสขึ้นนะครับเห็นไหมดูง่ายไม่ได้ยากเลยราหูอยู่นี่ก็ไม่แปลกต้องเกิดเดือนสิงหาอ่าอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นไหมดูไม่ยากสิงหากันยาโดยประมาณเนี้ยแหละเออหมายถึงว่ากลางเดือนสิงหาถึงกลางเดือนกันยาจะต้องเกิดสุริยคราสเพราะว่าราหูลงมาที่ราศีกุมละถ้ามาตรงนี้ก็เกิดกลางเดือนกรกฎาถึงกลางเดือนสิงหานี่ไงเราก็รู้เห็นไหมครับไม่ได้ยากอืม เห็นไหมมันดูง่ายแต่ว่าถ้าเป็นดาราศาสตร์ต้องคำนวณอะไรก็รู้ยิบเลยนะครับวุ่นวายเนาะอ่ะประมาณนั้นทีนี้ นี่คือเครื่องมือที่มันดูคือแบบมันง่ายเลยนะมันถึงทำให้เราอะพยากรณ์ไม่ได้ยากมากจนเกินไปเพราะชีวิตมนุษย์เราไม่ได้ทายกันง่ายๆนะครับอยู่ดีไม่มีทางในแล้วอยู่ไปทายคนชีวิตคนแล้วมันถูกต้องอ่ะมันดู Amazing ไหมล่ะก็นั่นแหละครับก็นี่ไงเพราะว่ามันทำให้ง่ายขึ้นมาละนะครับคือชาญฉลาดของโบราณเนี่ยเก่งมากเลยที่สามารถทำได้แบบนี้เนาะและเป็นวิชาเดียวที่สามารถรู้อนาคตได้ นะครับค่อนข้างแม่นยำแต่ไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ค่อนข้างแม่นยำนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อที่ พฤหัสโคจรอ่ะสามตุลาคมหกเจ็ดถึงสิบสามกุมภาพันธ์หกแปดถอยหลังเนี่ยนะครับ อีกประเภทหนึ่งเรียกว่าถอยข้ามราศี ถอยข้ามราศีคืออะไรถอยข้ามราศีคืออย่างนี้ครับ อ่าอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรหรอกเอาเอาที่มันจะมีปัญหา เนี่ยอย่างตรงเนี้ยอนาคตข้างหน้านะอนาคตข้างหน้าเมื่อโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ปุ๊บพฤหัสนะพฤหัสลงมาเรื่อยๆเนี่ยอนาคตนะไม่ใช่ตอนนี้ เข้าเรือนวินาศปุ๊บแล้วมันถอยหลังกลับไปราศีสิงห์ต่อเขาเรียกว่าย้ำไปย้ำมาเนี่ยสามรอบนะครับเขาเรียกว่ามานี่หนึ่งอ่าเดี๋ยวนะมานี่หนึ่งไปนี่หนึ่ง กลับมาที่นี่หนึ่งเนาะอ่ะ เดิมวินาศอะนะครับ มันก็เลยย้ำไปย้ำมาลาภากับวินาศอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยมันคือข้อเสีย ถามว่าทำไมคือข้อเสียเอ้า ก็ลาภะได้เงิน วินาศเสียเสียลาภเสียเงินที่ได้มาก็หมายถึงว่ามีค่าใช้จ่ายหรือมีเขาเรียกอะไรเพศภัย วินาศมันคือลึกลับนะครับก็คือเพศภัยหรือจะหมายถึงต้องเสียเงินโดยไม่คาดฝันอ่ะเรียกอย่างนี้แล้วกันเสียเงินโดยไม่คาดฝัน อยู่ๆก็เสีย ได้มาปุ๊บก็เสียไปมันมันเหมือนสับขาหลอกเข้าใจปะเหมือนสับขาหลอกมันเลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยต้องระมัดระวังมากๆไอ้ภพดีลงภพดีไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ลาภะกัมมะกัมมะสุภะถอยหลังไปถอยหลังมาไม่มีปัญหาหรอกครับมีนิดๆหน่อยคือรอคอย ล่าช้าต้องไปแก้ไขปรับปรุงนิดหน่อยก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นภพเสียเนี่ยมันเสียเลยอ่ะเออเสียแล้วต้องกลับไปแก้เพราะถ้าไม่แก้ก็ ก็คือเสียไปกว่าเดิม เออเพราะว่าดาวพฤหัสบดีอยู่หนึ่งปีไงถ้าไม่แก้มันก็คือ เออนั่นแหละก็ เสียไปเท่านั้นน่ะก็ต้องมาระวังแล้วดาวพฤหัสบดีจะโคจรถอยหลังเนี่ยทั้งหมดสี่เดือนโดยประมาณนะครับก็เป็นปกตินะครับ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีไม่ได้โคจรถอยหลังข้ามราศีแบบนี้มานานมากแล้วตั้งแต่ปีขานปีขานปีเถาะปีมะโรงแล้วปีหน้าคือปีมะเสงอีกหนึ่งปีก็ไม่ได้ถอยหลังข้ามราศีนะครับแต่แค่พักองศาเท่านั้น ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าพักองศาพักองศาคืออะไรพักองศาคือดาวเนี่ยมันโคจรอยู่ในราศีตัวเองแล้วถอยหลังเนาะ แต่ไม่ได้ข้ามไปราศีไหนก็เลยเกิดความล่าช้าการยืดเยื้อยาวนานเกิดขึ้น ดาวเสาร์ตอนนี้ก็ถอยหลังอยู่ตั้งแต่กรกฎาคมถึงสามพฤศจิกายนดังนั้นเนี่ยจะทับ เขาเรียกว่าอะไร มีเกณฑ์เหลื่อมกันกับดาวพฤหัสบดีที่ถอยหลังสามตุลาคมเนาะดังนั้นเนี่ยสามตุลาคมถึงสามพฤศจิกายนหนึ่งเดือนเต็มเนี้ยต้องระวังมากๆเพราะมันจะมีดาวสองดวงถอยหลังเหมือนกันและเป็นดาวใหญ่ด้วยดาวใหญ่หมายถึงดาวรายปีเมื่อโคจรหนึ่งเดือนนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องของการเริ่มต้นการลงทุนความเสี่ยงต่างๆห้าม ไม่ไม่ทำอะไรใหม่ๆไม่ ครับไม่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 ลงทุนนะครับไม่เปิดรับใครเข้ามาในชีวิตไม่ทำความสัมพันธ์เพิ่มกับใครหมายความว่าอย่าไป อย่าไป ผูกสัมพันธ์ไมตรีกับใครใหม่เพราะว่าของเก่าก็ลำบากอยู่แล้วของใหม่มานี่ มันมันไม่รู้อ่ะแล้วยิ่งโคจรในภพเสียด้วยเห็นไหมครับ เอออันนี้คือข้อข้อเสียอย่างหนึ่งคือเวลาพักองศามีข้อเสีย คือปกติถ้าถอยหลังในเรือนสุภาก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกก็แค่รอผู้สนับสนุนมาช่วยแต่ยังมาไม่ถึงก็แค่นั้นเองต้องรอนิดนึงแต่พอมรณะปุ๊บเสียหายก่อนเลยทันที แล้วแล้วเสียหายต้องกลับไปแก้แก้ไม่ได้ก็พังอ่ะเออก็คือจบวินาศไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังและมีมฤตยูอยู่ด้วยนะอ่าดังนั้นเนี่ยมันเป็นปีพิเศษครับที่คนตุลต้องระวังมากๆเพราะว่าการพักองศาครั้งนี้อ่ะมันเป็นอะไรที่มีจุดรั่วอยู่สองจุดก็คือหนึ่งคือตกภพเสียคือมรณะสองคือมฤตยูกลุ่มด้วยคือการผันผวนพลิกผันเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนดังนั้นเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันปัญหาเกิดขึ้นโดยกะทันหัน เราวางแผนมาแล้วมันก็ดีอยู่แล้วอยู่ๆมันก็มีอะไรก็ไม่รู้เข้ามาแทรกยิ่งดาวเกตเข้ามาเนี่ยเดือนนี้โอ้โหอยู่ๆก็เกิดอะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้นมาแทรกแล้วมีปัญหาขึ้นมาทันทีก็เลยทำให้ต้อง วิ่งไปแก้กันอลหม่านนะครับ ก็อาจจะ มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้อะไรประมาณนี้ต้องระมัดระวัง เอ่อทีนี้ เดี๋ยวจะมีคลิปที่สองตามมาอันนี้คลิปแรกนะครับยังไม่ได้พูดเลยพูดมาตั้งยาวละ เอ่อคืออย่างนี้ครับต้องระมัดระวัง เอ่อคลิปแค่ไหนคลิปนี้เป็น อี พี แรกที่เราจะต้องพูดถึงการพยากรณ์นิดหน่อยแต่ว่าเน้นการอธิบายเยอะแต่ว่าคลิปที่สองเป็นการอธิบายเออไม่ใช่เป็นการพยากรณ์ล้วนๆเนาะรอคลิปหน้าถ้าใครชอบแบบการพยากรณ์รอคลิปหน้าแต่คลิปนี้เป็นการเชิงอธิบายส่วนใหญ่นะครับที่อธิบายมาทั้งหมดนี้แหละบางคนอาจจะว่าเมื่อไหร่จะเข้าเรื่อง ไม่ได้เข้าเรื่องครับคลิปนี้ไม่มีการเข้าเรื่องนะครับทุกอย่างคือเรื่องเดียวกันหมดแต่เป็นการเชิงอธิบายนะครับไม่ใช่พยากรณ์เป็นหลักคลิปหน้าเป็นการอธิบายเอ่อเป็นการ พยากรณ์เป็นหลักอ่านะครับคลิปหน้าถ้าอยากดูเนาะ อ่ะต่อไป สุดท้าย ตนุราศีตุลลัคนาตุลทางทิศใต้ตรงนี้ใช่ไหมครับดาวพฤหัสโคจรเข้าเรือนมรณะ เอ่อสาชะมรณะมันเสียเพราะ ชาวบ้าน อริมรณะทุกอย่างจบได้ข้อดีคือแก้ปัญหาให้ชาวบ้านได้ข้อเสียคือแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ หรือ มีปัญหาเกิดขึ้นกับตัวเองถ้าเราไม่ไปแก้ให้ใคร ข้อเสียครับคนตุลเนี่ยมันถูกออกแบบมาว่าต้องไปแบกภาระชาวบ้าน เออแต่ทำคุณคนไม่ขึ้นนะอย่าอย่าหวังคือพูดง่ายๆว่าช่วยคนอื่นไปก็หวังว่าเราอ่ะแค่สบายใจว่าโอเคฉันได้ช่วยคน คนเขามีความสุขฉันก็ดีใจปลาบปลื้มใจแค่นั้นแหละจบอย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปคิดว่าเขาจะต้องมาช่วยเรา เดือดร้อนแล้วคนนี้ต้องมาช่วยฉันไม่ครับอย่าคิดถ้าคิดอย่างนั้นน่ะไม่มีทางผิดหวังอกหักและคุดไปเลยนะครับคือไม่ได้เราคนตุลเนี่ยมันออกแบบมาว่าสาชากับอาริเป็นเจ้าเรือนเดียวกัน มีปัญหาก็มีปัญหากับสังคมนี่แหละ แก้ปัญหาก็ได้กับสังคมนี่แหละดังนั้นเนี่ย คุณได้แค่ connection ดีๆแก้เบื่อแก้เซ็งไปงั้นแหละก็หมายความว่าไปช่วยเขาก็เหมือนเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นญาติคือรักทุกคนเหมือนญาตินะคนตุลเนี่ยเพราะเป็นคนใจดีเป็นคนเอื้อเฟื้อนะครับรักทุกคนเหมือนญาติพี่น้องของตัวนะครับ คือ เป็นสีสันให้กับโลกใบนี้คนตุลเนี่ย แต่ข้อเสียคือทำคุณคนไม่ขึ้นเพราะปัญหามันเข้ามาเราก็ไปนั่งแก้ให้ชาวบ้านแต่พอมีปัญหากับตัวเองขอความช่วยเหลือจากใครโนไม่มี เชื่อเชื่อไหมล่ะเออมีไม่กี่คนหรอกครับที่จะมีคนช่วยจริงๆนะยกเว้นคุณต้องเอาเงินไปซื้ออย่างอย่างต้องมาหาหมอดูอย่างเงี้ยคุณถึงจะได้แก้เพราะว่าคุณต้องใช้เงินซื้อแต่ถ้าเบื่อเป็นความสัมพันธ์อ่ะคุณไม่มีใครช่วยหรอกอืมบอกเลยเพราะพี่ผมก็เกิดตุลเพราะพี่ผมเป็นคนพูดกับปากเองเลยก่อนที่จะรู้โหราศาสตร์ด้วยซ้ำว่า ตอนมีปัญหานะในวงเนี่ยปรึกษากันทุกคนเลยแต่ไอตอนเรามีปัญหานะไม่มีใครอยู่แก้ปัญหาให้เราได้เลยคือไม่มีใครรับฟังเลยครับ เออประมาณนั้นเลยคนนู้นก็ไม่ว่างคนนี้ก็มีปัญหาคนนู้นก็ฉันก็มีปัญหาเหมือนกันอะ อะไรประมาณเนี้ยคือเนี่ยแหละก็เรียกว่าทำคุณคนไม่ขึ้นอย่าไปหวังอะไรกับใครเราช่วยก็ช่วยด้วยเจตนาที่ดีแล้วก็จบนะครับก็คือถือว่าทำบุญทำทานไปนะครับแต่ว่าอย่าไปหวังว่าเขาจะมาช่วยเราเนาะมันไม่คงไม่มีอ่ะนะครับไงก็ ปรับความทัศนคติเราจะได้ไม่เจ็บปวดกับสิ่งนี้ถ้าไม่งั้นเราจะยึดติดกับปัญหาแล้วเราก็จะติดว่าฉันจะช่วยคนอื่นทำไมในเมื่อฉันช่วยเราไม่มีใครช่วยฉันอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นสิทธินะแต่ไม่ควรคิดอย่างนั้นดีคือดีทำดีคือทำดีแต่ทำดีอย่าหวังผลเพราะว่า คือหวังได้เล็กๆน้อยๆหวังด้วยความอิ่มใจก็พออย่าไปหวังอะไรมากเนาะประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ